ปล่อยเขาไป ใครอยากไปไหนปล่อยเขาไป ใครอยากรังเกียจเรา ก็ต้องปล่อยเขาไป หนูเชื่อไหมลูก โลกมนุษย์ทุกวันนี้ นับวันนับวัน จะมีแต่ปัญหา ปัญหาที่เราไม่ได้ตั้งใจ ทั้งๆที่เราอยู่เฉย ก็ยังมีคนเกลียดเราได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความดีมากพอ ไม่ต้องแสดงอันใด อยู่เฉยๆคนเขาก็รัก อย่างเช่นดำดงไงลูก นับตั้งแต่ที่พ่อเจอดำดง พ่อใช้ทุกอย่างสัมผัสในตัวหนู หนูเป็นตัวอย่างที่ดี หนูกตัญญูรู้คุณ ดูแลบุพการี ด้วยการเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว นี่แหละลูกเขาเรียกว่าความดี คนเราเดี๋ยวนี้ รู้หน้าไม่รู้ใจ การกระทำบางอย่างมันไว้ใจไม่ได้ แต่มันผ่ากันดูได้ ด้วยกาลเวลาและการกระทำ ที่นี่คือหมู่บ้านบารมี ถึงแม้จะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆแต่ที่นี่มีความดี ที่นี่มีความสวยงาม พวกเราสร้างความสุขด้วยตัวเอง พวกเราสามัคคีกันก้าวหน้าเดินต่อไป โดยมีดำดง ดำดงคือต้นไม้ผู้ให้ความอบอุ่น ให้ทั้งอากาศบริสุทธิ์ ยามมีแสงแดดแผดเผาหนูก็ช่วยได้ แล้วนับประสาอะไรเล่า ถ้าแม้นดำดงมีปัญหา พวกเราบ้านบารมีจะไม่ช่วยเหลือ และวันนี้ยังยืนยันเช่นเดิมนะลูก ไม่ว่าจะเจอกี่พายุฝน ไม่ว่าจะเจอทุกความยากลำบากณวันนี้ที่เราสบาย พวกเราก็สบายเพราะว่าหนูดำดงนะลูก จงจำเอาไว้ กลางคืน นั้นมีพระจันทร์ กลางวัน มีพระอาทิตย์ แต่ถ้านุ่นเนตรชนกจะมีคู่ชีวิต มันก็ต้องกฤษดาถูกไหมครับ แม่เขิน
<laughs> เอ้ย กลับดีกว่า ขอบ ขอบคุณครับ เอ้ย โอเค แล้วมาใหม่นะ
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับน้องดำดงหน่อยครับ